กะเพรา มื้อเย็นนะจ๊ะกะเพรานะทุกคน แล้วก็ซุปเห็ดนะ กะเพราทะเลไข่ดาวนะจ๊ะ มื้อเย็นที่เรา เลือกทานแล้วก็มีผลไม้สด ตามฤดูกาลนะจ๊ะ โอเคทานด้วยกันเลยนะ สวัสดีอีกครั้งค่ะเพื่อน วันนี้ก็เป็นการกักตัววันที่สามนะคะ อาหารเย็นของวันนี้ กะเพราทะเลแล้วก็ไข่ดาวก็มีข้าวเช่นเคยนะคะ ข้าวก็มาแบบแน่นๆเลยนะเพื่อนๆนะกินข้าวแบบ สองเวลานี้แหละ แล้วก็มีซุปเห็ดนะคะเพื่อน ซุปเห็ดนะนี่ร้อนๆนะ ตอนนี้ก็ จะห้าโมงเย็นแล้วเราก็จะทานกันเลยนะมาทานด้วยกันนะเพื่อน เห็นไหม โอเคแล้วจ้ะ อืม มีพริกน้ำปลาให้เราด้วยเราจะถ่ายพริกน้ำปลาด้วยนะ กะเพราต้องมีพริกน้ำปลานะจ๊ะเหยาะลงไปเลยนะจ๊ะถึงจะอร่อยนะคะ อยากได้เมล็ดพริกมากเลยต้องแกะค่ะ อุ๊บ อืม น้ำปลาน้ำปลา กลิ่นคละคลุ้งนะจ๊ะใส่พริกลงไปด้วยทุกคน เอาละเดี๋ยวจะเค็มเกินไปนะ พอแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ้า และนี่ก็คือมื้อเย็นอาหารมื้อค่ำนะคะ ก็ยังมีซุปมี โยเกิร์ตอะไรอีกที่ยังไม่กินเพราะเดี๋ยวเราต้องมีกินมื้อดึกๆอีกนะทุกคนนะ เพราะตอน ค่ำๆก็จะหิวอีกนะ ค่ำๆที่เยอรมันหกทุ่มที่นี่ก็จะเริ่มเริ่มหิวเหมือนเดิมเพื่อน อืม อืมกะเพรา พอหมึกแบบกุ้งแบบ เห็นไหม เห็นไหมกล้องอยู่ทางนี้นะ อืมอืม พอได้ พอกินได้นะเพื่อน จะให้อร่อยไหม ก็คือ ไม่ได้อร่อยเหมือนที่เราไปสั่งทานหรือซื้อทานหรือทำทานเองนะ ทานแก้ขัดเพราะว่าเราก็ไม่อยากสั่งอาหารข้างนอกมากินนะทุกคนนะเราต้อง ป้องกันไว้ก่อนเนาะ ทานเท่าที่มีก่อนเนาะ อืม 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 มาทุกคน อืม ปลาหมึก ข้าวโพดนะ Heute ist Tintenfisch gebraten mit Basilikum นะป๊าป๊า Ein bisschen scharf. <laughs> อืม อืม กุ้งเล็ก อืม คนคำใหญ่ๆ อืม อืม อืมคำใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ พี่น้อง อืม อืม กะเพราทะเลนะจ๊ะ อืม อืมเอาด้วยกัน
Reason? Sir, contact one last contact with Blaine. Blaine's in the I'm sorry.
อืม อืม
Gary, you want to have a word with me?
อืม อืมโอเคทุกคน
Yep, it's only been forty-eight hours. Is there a source for meds? Is there a
อยากชิมซุป
Sir, I gave him my word.
ขอ ขอชิมซุปด้วยนะทุกคนนะ ช้อนนี่แหละ
I understand.
ซุปเห็ดนะ อืม ซุปเห็ดก็ใช้ได้ อืม โอเค จะจะยาวไม่ขอตัวทานต่อนะเพื่อนๆนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้า คลิป กักตัววันที่สี่นะ วันนี้ครบสามวันแล้ว โอเค พบกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย